ทหารจะแข็งแกร่งอย่างไรก็ตามแต่พ่ายแพ้ได้เพราะการเมืองอ่อนแอ เขมรโจมตีเราว่ายิงก่อนฝ่ายไทยเงียบครับผมมีไมค์เหมือนกันแต่เงียบเพราะนายกรัฐมนตรีไม่ได้มอบอำนาจให้ตอบตอนนี้เขาเคลมแค่ตามชายแดนนะต่อไปเขาอาจจะเคลมถึงวัดศรีสวายซึ่งอยู่กลางเมืองสุโขทัยเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องชำระรื้อประวัติศาสตร์ ต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนตอนนี้เราอาจจะมั่นใจในกำลังทหารของเราว่าเหนือกว่า แต่เกมการเมืองระหว่างประเทศเขาเหนือชั้นกว่าเราแน่นอนอันนี้ขอยืนยัน แล้วคนที่ดูแลเรื่องนี้จะเป็นคนเดิมต่อเนื่องกันมายาวนานเขาแม่นในเอกสารมากกว่าเราอีก ไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะเรื่องสันปันน้ำเรื่องพันโทเบอร์นาร์ดเรื่องพันเอกมองกีเอมาทำเนี่ยถามว่านายกรู้หรือไม่อ่ะก็นายกก็ไม่น่ารู้ถูกไหมครับดังนั้นไอ้สิ่งที่เราได้เปรียบเราดันไม่รู้เราก็เลยสู้ไปตามหมากของเขาหมดเลยซึ่งมันผิดมากเลยจริงๆเราต้องสู้ตามหมากของเราแถลงต่อชาวโลกว่าอะไรคืออะไร1 2 3 4แล้วให้เขาตามแก้เกมเราบ้างอันนี้เราไปตามแก้เกมเขาหมดเลยเขาเดินหมากไปเราต้องไปกันทีหนึ่งเขาเดินหมากไปตรงนู้นเราก็ต้องไปกันอีกทีหนึ่งซึ่งมันผิดมากเลยนะครับวันนี้ต้องบอกเลยทหารจะแข็งแกร่งอย่างไรก็ตามแต่พ่ายแพ้ได้เพราะการเมืองอ่อนแอเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทีมการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยผมว่าต้องเปลี่ยน ต้องเอาคนที่มีความรู้ในประวัติศาสตร์ทุกๆด้านมาเลยแล้วมารวมกันว่าคราวที่แล้วเราแพ้เพราะอะไร แล้วเราแก้ประเด็นเหล่านี้ได้หรือไม่ผมไม่ได้บอกว่าต้องไปศาลโลกนะแต่ถึงไม่ไปศาลโลกเราก็ต้องแถลงว่าเหตุที่เราไม่ไปเพราะ1 2 3 4มันจะสวยงามกว่าที่เราไม่ไปแบบดื้อๆทุกวันนี้เนี่ยนะครับรัฐมนตรีกลาโหมพูดว่าเอ้ยเราไม่ได้รับอำนาจศาลโลกพูดได้ครับแต่ว่าถ้าจะให้สง่างามจะต้องชี้แจงได้ด้วยว่าเหตุ1 2 3 4อันนี้กัมพูชาหาเรื่องเราไม่เป็นธรรมอย่างไรเราจึงไม่ไปศาลโลกและไอ้ตรงเนี้ยพื้นดินมันเป็นของเราอย่างไรก็ต้องชี้แจงไปพูด no man's land อดีตนายกพูดโอ้โหทีนี้ รัฐมนตรีพูดตามหมดเลย no man's land หมดเลย มันใช่ที่ไหน no man's land คุณยิงเขาไม่ได้นะเพราะเป็นดินแดนที่ไม่มีเจ้าของคุณต้องบอกเป็นของไทยเขาเข้ามาจึงเกิดปะทะกัน นะครับต้องบอกว่าเรามันต้องเปลี่ยนทีมทั้งหมดแล้วก็เอาคนที่มีความรู้เข้ามานะครับไม่เอาพรรคพวกนะครับเรื่องประเทศชาติเนี่ยเรื่องพรรคพวกต้องวางไว้เลยเอาคนดีคนเก่งเข้ามาแม้แต่คนที่ไม่เห็นด้วยกับนายกก็ต้องเอาเข้ามาจะได้รู้ว่าเขาเห็นต่างอย่างไรทุกวันนี้เราไม่มีเพื่อนในเวทีโลกเลยนะครับบอกว่าอย่างนี้ครับตอนที่ประชุม Asia Security Summit เขมรโจมตีเราว่ายิงก่อนฝ่ายไทยเงียบครับผม มีไมค์เหมือนกันแต่เงียบเพราะนายกรัฐมนตรีไม่ได้มอบอำนาจให้ตอบผมบอกเลยฝ่ายกระทรวงต่างประเทศเขาจะตอบไม่ได้นะครับถ้าผู้มีอำนาจเนี่ยที่เป็นรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีไม่ได้สั่งให้ตอบดังนั้นพอไปเนี่ยกัมพูชาประนามเราตลอดทางเลยนะ
สูญเสียเครดิต
มันก็เลยกลายเป็นว่าเพื่อนบ้านเนี่ยประเทศต่างๆที่เขาอยู่ห่างไกลจากกัมพูชาเนี่ยโจมตีประเทศไทยหมดเลยนะครับเป็นเรื่องที่น่าอับอายแต่ไม่อยู่ในข่าวแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราพูดไปหลายครั้งในรายการแล้วว่าให้ตัดน้ำมันเชื้อเพลิงทุกวันนี้ยังไม่ยอมตัดเลยรัฐบาลไม่กล้าพูดเลยกลัวนายทุนจะกระทบเหรอครับเราขายน้ำมันเชื้อเพลิงให้กัมพูชาปีละ 50,000 กว่าล้านบาทคิดเป็นประมาณ 55% ของที่เขาใช้เราต้องตัดเพราะเป็นยุทธปัจจัยก็ไม่ทำถ้าเราทำนะทุกอย่างจะดีกว่านี้เราก็ไม่ได้ทำเลยดังนั้นจริงๆแล้วเขาวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนและผมเชื่อนะเรื่องตัดน้ำมันเนี่ยผมไม่คิดว่ารัฐบาลรู้ไม่ทันหรือจะตื้นเขินจนคิดไม่ออกว่าน้ำมันใช้ใส่รถถังน้ำมันใช้ใส่เครื่องบินน้ำมันใช้ใส่ในยุทโธปกรณ์ต่างๆมันต้องใช้อาจารย์การเคลื่อนยุทโธปกรณ์คิดว่า รัฐบาลไม่รู้หรอครับเนี่ยก็ยังเปิดช่องให้เขาหายใจอยู่ดีซึ่งผมก็รู้สึกว่า ตรงนี้มันจะดูไม่ธรรมชาติ เกินไปหน่อยเพราะปกติการรบแล้วเนี่ยที่รบกันชนะได้เนี่ยอาจารย์ดูสามก๊กมาชนะตรงไหนไหมไปตัดเสบียงไปทำลายกองเสบียงเขาทั้งหมดสมัยโจโฉทำลายอ้วนเสี้ยวอ้วนเสี้ยวใหญ่กว่าตั้งเยอะก็ทำลายกองเสบียงซะก็จบแหละของเราเราใหญ่กว่าแต่เราส่งเสบียงให้เขาเฉยเลยเราส่งยุทธปัจจัยให้เขาเฉยเลยแล้วบอกว่าอย่าลบกันอย่าลบกันแต่คุณส่งยุทธปัจจัยก็คือน้ำมันให้เขาเนี่ยมันคืออะไรครับอันนี้รัฐบาลต้องตอบคำถามผมนะตอบคำถามประชาชนด้วยว่าส่งยุทธปัจจัยให้เขาทำไม ต้องบอกว่าที่ผ่านมาอเมริกานะได้ทำรายงานขึ้นมาฉบับหนึ่งน่าสนใจมากเลยรายงานตัวเนี้ยคือ
อือฮึ
Policy and Pattern เรื่องของกัมพูชาที่เกี่ยวกับ transnational crime
อ๋อ
เขาเรียกว่าอาชญากรรมข้ามชาติ
อือๆๆ
และเกี่ยวกับประเทศกัมพูชาแล้วมีชื่อคนหมดเลยนะแล้วไอ้ที่ทำเนี่ยสนับสนุนโดยทุนของอเมริกันด้วย
อ๋อ โอ้
ผมบอกอันนี้สำคัญนะฝ่ายการเมืองเราต้องอ่านนะ ว่าใครเป็นใครเงินไปหล่อเลี้ยงตรงไหนเขาทำให้มาแล้วแต่กัมพูชาเถียงว่าอะไรไหมโอ้ยไม่จริงเท็จหมด
อืม อืม <chuckles> ต้องเถียงอยู่แล้ว
ต้องบอกก่อนงี้กัน รายงานนี้นะผมคิดว่ามีส่วนถูกบ้างแน่นอน
อืม ครับ
และเราจะได้รู้เขารู้เราและเราจะได้รู้ว่าอเมริกันคิดยังไง กับกัมพูชาเห็นไหมครับกัมพูชาเริ่มอ่อนลงกับอเมริกันเนี่ยรายงานฉบับนี้มันจี้ไปที่กล่องดวงใจของเขาจริงๆฝ่ายไทยต้องศึกษารายงานนี้ให้ดีแล้วก็ประสานงานกับสหรัฐ และจีนว่าเราจะทำลายอาชญากรรมข้ามชาติที่อยู่ตามแนวชายแดนทั้งหมด ด้วยทุกวิถีทาง
อืม อืม
อันนี้ต้องทำนะเรื่องความขัดแย้งชายแดนเรื่องหนึ่งแต่อาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยมันทำลายชาติเราเชื่อไหมครับรายงานฉบับนี้บอกว่าไอ้เงินที่เขาได้เนี่ยมันเป็น 60% ของ GDP เลยนะเงินจากส่วนนี้
โอ้โฮ
น่ากลัวมากนะครับแล้วก็อเมริกันก็มีความกังวลมากแล้วจีนเองก็กังวลเกี่ยวกับเรื่อง call center อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเราควรจะประสานงานกับสองชาตินี้ว่าขอจัดการเรื่องนี้ร่วมกันแล้วกัน จะทำให้เขาอ่อนกำลังไปเยอะมากเลยนะครับถ้าเราจัดการเรื่องนี้ได้และก็เป็นประโยชน์ต่อชาวโลกเพราะอะไรรู้ไหมครับรายงานฉบับนี้บอกว่ามันเป็น global security threat นะ
อืม
มันทำลายความมั่นคงของโลกนะไม่ใช่แค่ของไทยนะของโลกเลยเพราะฉะนั้นรายงานฉบับนี้สำคัญมากจริงๆแล้วไทยต้องศึกษาอย่างละเอียดและประสานงานกับทั้งจีนและอเมริกันให้ชัดเจนว่าขณะที่เรามีเรื่องกับกัมพูชาเนี่ยเราจะทำลายพวกสีเทาตามแนวชายแดนทั้งหมดด้วยแต่ก็ต้องถามอีกว่าแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไทยมีใครเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่า
อืม
มีใครไปลงทุนในแถวนั้นหรือเปล่านักการเมืองไทยมีไหม
อืม
ถ้ามีมันก็จะมีแรงต้านมีแรงเสียดทานเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยเช่นกันคนไทยหลายคนยังไม่รู้นะ ว่าก่อน 1904 เนี่ยพระตะบองเสียมราชศรีโสพลเป็นของไทยนครวัดเป็นของไทยนะคนไทยยังไม่รู้เลยนะแต่มันถูกจัดแสดงไว้ที่ฝรั่งเศสในพิพิธภัณฑ์ว่ามีศิลปะของเขมรเต็มเลยนะแล้วก็มีนครวัดจำลองแล้วเขียนว่าเป็นของสยาม ลงคศนะ1899มันชัดเจนอยู่แล้วครับเด็กไทยต้องรู้ว่าไทยเนี่ยเป็นเจ้าของพระตะบองเสียมราชศรีโสพลและประจันตคีรีเขตก็คือเกาะกง นะครับตรงนี้เราก็ไม่ได้แก้เขมรเขาเรียนว่าอะไรรู้ไหมครับทั้งประเทศเนี่ยเป็นของเขา Khmer Empire เขมรโบราณซึ่งเราบอกในรายการหลายครั้งว่าเขมรโบราณไม่มีเขมรที่เป็นผู้ปกครองและเป็นราชวงศ์เนี่ยเกิดขึ้นหลังสุโขทัยแน่นอนเพราะว่าหลังจากชัยวรมันที่9เนี่ยถูกปลงพระชนไปแล้วซึ่งก็สุโขทัยก็เกิดไปแล้วนะครับมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของอยุธยาดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยราชวงศ์เขมรเกิดก่อนอยุธยาไม่กี่ปีเองน่าจะหลักสักไม่เกิน10ปีอ่ะเพราะฉะนั้นเองคำว่าเขมรโบราณและจะมาเคลมปราสาทในเมืองไทยเนี่ยว่าเป็นของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดอ่ะไม่ตรงกับประวัติศาสตร์ตอนนี้เขาเคลมแค่ตามชายแดนนะต่อไปเขาอาจจะเคลมมาถึงเมืองกาญนะปราสาทเมืองสิงห์นะครับไปเคลมถึงนู่นวัดเจ้าจันทร์อยู่ที่สุโขทัยไปเคลมถึงวัดศรีสวายซึ่งอยู่กลางเมืองสุโขทัยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องชำระรื้อประวัติศาสตร์นะครับและโอบอุ้มบรรพชนของเราที่มีหลายชาติหลายเผ่าพันธุ์เข้ามาเป็นคนสยามของเรานี่แหละอันนี้ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร